สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับ พามาดูดินแข็งครับ ตั้งแต่ขุดมาเพิ่งเจอเนี่ยแหละครับ แข็งแบบนี้นี่ แข็งแบบ แข็งแบบขุดไม่เข้าเลยนี่ นี่ครับ ผมต้องทิ้งไว้นะครับ ไปตักใส่รถดำก่อน นี่ค่อยกลับมาเกานะครับ โอ้แข็งมากครับ นี่ลงไปข้างล่างมันยัง พอขุดเข้าบ้างนะ ชั้นบนมันเมื่อกี้กว่าจะขูดลงมาได้ เอาจนเหนื่อยเลยครับ มีแค่นิดเดียวครับ ที่มันเป็นแบบนี้มีนิดเดียวนี่แหละ จังหวะ ข้างหน้าเราเนี่ยครับ ช่วงข้างหน้าเราเนี่ยแหละ ประมาณสัก สี่ห้าเมตรหกเมตรนี่แหละมั้ง ระยะ แข็งมากครับ นี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็โอเคอยู่ นี่เป็นฝุ่นๆ แต่ตรงนี้นี่มันมันแน่นเลยนะครับนี่ นี่มันจะเป็นชั้นหนึ่งครับ ไม่ไม่ลึกเท่าไหร่ ขุดลงไปประมาณหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนก็เจอ แล้วก็ความหนาของตรงที่มันแข็งก็อยู่ประมาณที่ห้าสิบเซนแค่นั้นแหละครับ พ้นห้าสิบเซนนั้นลงไปก็ ไม่ถึงห้าสิบเซนหรอกนี่ พ้นชั้นนี้ลงไปก็ พอขุดได้ครับ ไม่แข็งเท่าไหร่ ล้อยกเลยนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะ กดจนล้อยกเลยครับ ผมบอกให้ช่างเขาแยกมาแยกให้นะครับ <laughs> อ๋อแยกมาแยกให้หน่อย โอ้ยเพิ่งลงครับ รถจอดพักนะครับนี่เพิ่งเพิ่งไปรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จ น้ำมันมันน่าจะเย็นแหละครับ มันถึงพอขุดเข้าบ้างพอขุดรถก็มีแรงดึงมาบ้างครับ แต่ว่ามันก็ไม่ต่างจากเดิมหรอกครับ ตอนที่ ร้อนมันก็ดึงมาอยู่แต่ว่ามันไม่ลงครับนี่มันเพิ่งลงนะนี่ ก็ขูดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะลงเองแหละ ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะเป็นจริงแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม การขุดดินแข็งเฉยๆว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้ครับ ผมเจาะทะลุฝั่งนู้นแล้วก็เกาขึ้นแล้วครับ มันเกาไม่มา เกามามันก็ไม่ได้ครับ มันมันไม่เข้า ผมก็เลยตัดสินใจเกาเกาเกาเอา เว้นไว้ครับเอาที่มันเกาได้เท่าที่เกาได้มาเว้นมาเว้นมาเว้นมาแล้วทีนี้ค่อย นี่แหละครับค่อยขูดกลับไป อืม อืมก็ รู้สึกว่ามันง่ายกว่าเกามาอยู่ครับ อืม ขุดทั้งเส้นเลยครับ เพิ่งเจอนะครับจุดแรก แข็งขนาดนี้ ตามปกติก็แข็งก็ เสียบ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 ไปมันก็ลงอยู่ครับ นี่มันไม่ลงเลย เหนื่อยเลยนะครับน้ำมันหมดเยอะนะครับเจอดินแบบนี้ทั้งวันเลย งานก็จะไม่เดินด้วย เขาก็จะหาว่าเราทำยังไง งานไม่ไปไหนเลย คำนี้มันต้องมีอยู่แล้วครับ ถ้างานมันไม่เดิน กระดึบกระดึบมาครับ เออ ทะลุแล้วทะลุกันแล้ว คนสั่งก็รอสั่งอย่างเดียวเลย ก็รู้อยู่ว่ามันแข็งเนาะ ผมก็พยายามอยู่ครับ ทิ้งดินลงไปไม่ใช่อะไรนะ ทิ้งลงไปบอกให้เราขุดตรงนี้ตรงนี้นะ ใช่อะไรนะ เนี่ย ไม่รู้ไม่ดูว่าเราไปได้ไม่ได้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันทำได้แค่ไหนก็จะทำอยู่แต่ว่าคือ มันเร็วได้แค่นี้ครับ คือก็อย่างที่ เอฟ ซี ได้เห็นนี่แหละว่า มันแข็ง อืม ไหม โยนดินบอกเรานะว่าขุดตรงนู้นขุดตรงนี้ มันแข็งผมก็ค่อยเกา ผมจะเก็บมาให้มันเสร็จเลย อย่างว่าแหละครับ เขาก็อยากมีส่วนร่วมเนาะ ผู้รับเหมาครับ ผู้รับเหมา โอ้ ยูทูบเบอร์ใหญ่ นาคำดัมซิ่งครับ อยู่ข้างบน ฝากติดตามช่องนาคำดัมซิ่งด้วยนะครับ เข้าไปรับชมก็จะมีคลิปพวกเราเราทำงานด้วยกันเนี่ยแหละครับ ก็ จะมีรถเกตรถบด รถดัมนี่แหละครับ อยู่ด้วยกันครับ ทีมงานเดียวกันครับ น้องชายเท่าแก่ครับ ขับรถดัม ทำงานอยู่ในบริษัทเลยครับ รถดัมนี่เข้ามาวิ่งร่วมกับบริษัทเลยนะครับ ติดตามช่องนาคำดัมซิ่งแล้วก็ อย่าลืมติดตามช่องซีสเกตแมคโครซิ่งด้วยนะครับ โซ่จะตกหรือเปล่า ท้ายก็ทำสำเร็จจนได้ครับ ได้แล้วสำเร็จแล้ว พยายามทำอยู่นี่นานแล้วนะครับเนี่ย เพิ่งสำเร็จนี่ครับ เริ่มจากตรงนี้ไป ตรงนี้ไปนั่นแหละโน่นถึงตรงที่เราขุดสุดเมื่อกี้นี่ครับ ข้างบนเราก็เป็นสายไฟนะครับ แต่ก็ไม่ดัง จะเรียกเขาก็ไม่ได้ โอ้ยไม่ดังเลยครับ อืม บีบจนจะขาดแล้วนี่ อืม มีรอยร้าวแล้ว อืม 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 เอาไม่ถอยมาสักที ไม่ได้ดูกระจกมั่งนี่ มัวแต่อัพโหลดคลิปหรือเปล่า อ๋อ คุยกันครับ คุยกัน จ่ายค่าข้าวกันครับ ยังไม่ได้จ่ายเหมือนกันเลย โอ้ย รถไม่มีแต่ วางดิน ใส่บนกองดินมันไม่มีเสียงนะครับ มันไม่เหมือนเราวางใส่พื้น เขาก็จะไม่เบรก ต้องระวังครับ อย่างเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่า โจกออกไม่ทันก็ ชนครับ ชนจงอางมาแล้ว ถามว่ามันเสียหายไหม มันก็ไม่ได้เสียหายจนรถวิ่งไม่ได้หรอก แต่ว่าก็ไม่อยากให้มันโดนครับ ไม่จำเป็นก็อยากให้มันคงสภาพแล้วครับ รถใครใครก็รักนะ เราไม่ว่าจะตักใส่รถใคร รถคนอื่นหรือรถเท่าแก่ เราก็ต้องพยายาม เซฟรถดำเขาไว้ด้วยครับ อ๋อ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน บางคนนี่ สวิงโดนฝาข้างนี่ ได้เสียตังค์ทำสีให้เขานะครับ คนไหนที่เขาเคี้ยวๆหน่อย เราก็ผิดจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า เขามาวิ่งร่วมเราทำยังไงก็ได้ โดนก็ไม่เป็นไรอะไร ไม่ใช่นะครับ เอาระวังให้มากที่สุดนะ ถ้าเกิดว่ามันพลาดจริงๆก็ เออ ก็ค่อยคุยกันครับ แต่ว่าถ้าพลาดด้วยความประมาท ก็อาจจะเกิดข้อหาหมั่นไส้ก็ได้ จากที่เขาจะไม่เอาเขาก็เอานะครับ ต้องยืดออกไปให้สุดนะครับ แล้วก็ไม่ตักเต็มเท่าไหร่นะ เพราะว่า ยืดออกสุดตักดินเต็มอุ้มนี่รถค่อนข้างที่จะยกขึ้นช้า กินกำลังรถครับ นี่นี่นี่เกือบโดน เพราะว่าติดสายไฟเราต้องยืดสุดครับ เราจะพับแขนมากไม่ได้ ข้างบนสายไฟครับ ทั้งสายไฟสายเน็ต ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ กดสับกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ